สรุปสาระสำคัญวิชาปรัชญาการเมือง รหัสชุดวิชา 81310 หน่วยที่ 3 ประเด็นปัญหาการพัฒนาปรัชญาการเมืองตะวันตก พัฒนาการของปรัชญาการเมืองยุคโบราณ ศิลปวิทยาการและความรู้ของกรีกโบราณผ่านขั้นตอนการพัฒนาจากเทพปกรณัม กวีนิพนธ์ การบันทึกประวัติศาสตร์ ความรู้ในการศึกษาและการทำความเข้าใจแบบแผนโลกธรรมชาติ เหตุผลของกลุ่มนักปรัชญาธรรมชาติจนถึงปรัชญาการเมือง ปรัชญาการเมืองคือ ประดิษฐกรรมของทางปัญญาของชาวกรีกโบราณ คือความต้องการของการแสวงหาความรู้ในการอยู่ร่วมกันทางการเมือง การตั้งคำถามถึงสิ่งที่เป็นธรรมชาติในทางการเมืองได้แก่อำนาจ ระเบียบแบบแผนที่อยู่ในรูปของจารีตประเพณีธรรมเนียมปฏิบัติกฎหมายผู้ปกครอง คุณธรรมเรื่องของความยุติธรรม ระบบการปกครองที่ดีและไม่ดี รวมไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองและผู้ใช้ปกครอง ปรัชญาการเมืองกรีกโบราณตั้งของโซเครติส เพลโต และอริสโตเติล ได้ให้ความสำคัญกับความรู้ที่เชื่อมโยงกับคุณธรรม ความรู้ในรูปแบบ และคุณลักษณะของผู้ปกครองที่แยกออกจากรูปแบบการปกครองที่ไม่ดี ผู้ปกครองที่เป็นทรราช เป้าหมายและความสำคัญของการมีระบอบการปกครองหน้าที่ของการปกครองที่มีการอบรมสั่งสอนปลูกฝังคุณธรรมเพื่อให้บุคคลเป็นพลเมืองที่ดี และมนุษย์ที่สมบูรณ์ ความยุติธรรมคือประเด็นหลักของการสร้างความรู้ทางด้านปรัชญาการเมืองของชาวกรีกโบราณ การนิยามและความรู้ในเรื่องความยุติธรรมทำให้เกิดการโต้เถียงในความคิดระหว่างโสเครติสและเพลโต กับกระบวนการโซฟิสต์ ฝ่ายแรกมองว่าความยุติธรรมเป็นความเป็นต้องมีความเป็นสากลไม่เปลี่ยนแปลงไปตามปัจจัยและเงื่อนไขที่มีลักษณะเจาะจง ส่วนฝ่ายกระบวนการโซฟิสต์นั้นพิจารณาถึงความยุติธรรมมีลักษณะของชุมชนทางการเมืองขึ้นอยู่กับเงื่อนไขและปัจจัยลักษณะนิสัยของผู้คน ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ เพลโตพิจารณาความยุติธรรมมีความเกี่ยวข้องทั้งกับกระบวนการระดับปัจเจกบุคคลและระบอบการปกครอง ความยุติธรรมไม่อาจแยกแยะจากคุณธรรมของบุคคลที่แสดงออกมา ความยุติธรรมในระดับบุคคลสะท้อนและส่งผลต่อความยุติธรรมในระดับระบอบการปกครอง เพลโตเชื่อว่าอาจไม่สถาปนาความปรัชญาการเมืองเรายากที่จะเกิดความรู้ในกระบวนการปกครองระบอบการปกครอง ปรัชญาการเมืองโรมันและแนวคิดสาธารณรัฐ ชาวโรมันได้ก่อตั้งสาธารณรัฐขึ้นมาหลังจากโค่นทรราชชาวอิสกัน ซูเปอร์บัสในช่วงกลางศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาลระบอบสาธารณรัฐ อยู่คู่กับชาวโรมันมาเป็นเวลา 5 ศตวรรษ สร้างความเจริญรุ่งเรือง ให้กับชาวโรมันรวมถึงอำนาจในการปกครองและศิลปวิทยาการต่างๆทำให้ โรมันกลายเป็นอารยธรรมที่มีความสำคัญไม่แพ้ไปจากกรีกก่อนหน้า แม้ว่าโรมันจะรับเอาศิลปวิทยาการมาจากกรีก แต่แนวคิดการปกครองและระบบการปกครองชาวโรมันเลือกใช้ระบบสาธารณรัฐ ไม่เหมือนกับชาวกรีกซึ่งใช้ระบบประชาธิปไตย ระบบสาธารณรัฐวางอยู่บน คุณธรรมที่ปกครองและพลเมืองในเรื่องสำนึกส่วนรวม เนื่องจาก ทรัพย์สินต่างๆเป็นของประชาชน ประชาชนเป็นเจ้าของทรัพย์สินต่างๆรวมกัน จึงเป็นความรับผิดชอบและหน้าที่ของประชาชนในการรักษาระบอบการเมืองการปกครอง แนวคิดสาธารณรัฐได้ให้ความสำคัญกับหลักทางกฎหมายเสมือนเป็นตัวแทน ของความยุติธรรม การใช้เหตุผล ความสามารถในเชิงวาทศิลป์ ความคิดทางการเมือง แนวคิดสาธารณรัฐโรมัน และสถาบันทางการเมืองคือ แบบอย่างรูปแบบและการปกครองที่สร้างความประทับใจเป็นที่ชื่นชอบของนักปรัชญาการเมืองยุคต่อมาตั้งแต่ มาเคียเวลลี มงเกสติเออร์ รุสโซ เอมานูเอล คานต์ และฮันนาห์ อาเรนท์ รวมถึงเอกสารทางการเมือง The Federalist Papers ที่บรรจุเนื้อหาความคิดทางการเมืองของบิดาผู้ก่อตั้งประเทศสหรัฐอเมริกา และได้รับการยอมรับว่าเป็นผลงานทางปรัชญาที่สำคัญชิ้นหนึ่ง ระบอบสาธารณรัฐได้สร้าง ทางการเมืองประกอบด้วยผู้ปกครองในตำแหน่ง กวนตั้งแต่วุฒิในฐานะที่เป็นตัวแทนของชนชั้นสูงและสมาชิกจากปกครอง ทรงอำนาจและอิทธิพล ส่วนประชาชนส่วนสภาประชาชนทำหน้าที่ เป็นตัวแทนของประชาชนชาวโรมัน เกิดจากความต้องการในการแบ่งอำนาจชนชั้นสูงที่มักครอบครองตำแหน่งกงสุลและวุฒิสภา สภาประชาชนวัตถุประสงค์เพื่อคานอำนาจต่อรองและควบคุมการใช้อำนาจของชนชั้นสูง ระบอบสาธารณรัฐยังเริ่มต้นจากความขัดแย้งของชนชั้นสูงเหล่าอภิชนและกับชาวบ้านที่เรียกว่า Conflict of Order จนทำการเมืองโรมันไปสู่การจัด ระเบียบด้วยการออกกฎหมายในชื่อว่ากฎหมาย 12 โต๊ะ เอกสารทางการเมืองที่ชนชั้นสูงกับชนชั้นกลางมาตกลงร่วมกันเขียนขึ้นมา ช่วยให้สภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่เคยประสบอยู่กับความยากลำบากภายใต้การเอาเปรียบของชนชั้นสูงลดน้อยลง ทั้งเรื่องของการมีที่ดิน ที่ทำกินที่เพาะปลูกกันเป็นหนี้สินนำไปสู่การตกเป็นทาสและการจำกัดและควบคุมการใช้อำนาจทางการเมืองการปกครอง ปรัชญาการเมืองยุคกลาง ผู้คนส่วนใหญ่รวมไปถึงผู้คนส่วนใหญ่ผู้สนใจศึกษา การปรัชญาการเมืองยุโรปยุคกลางมักจะถูก มองจากยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการมองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ภูมิปัญญา และศิลปวิทยาการอยู่ในวงแคบๆและเนื่องจากความรู้ ความแตกฉานแตกต่างจาก ความและศรัทธาในคริสตศาสนาคือการปฏิเสธและท้าทายไม่ยอมรับอำนาจของคริสตศาสนาและศาสนาจักรยุคกลางคือความรู้ ช่วงเวลาแห่งความรู้ที่แตกต่างไปจากคริสตศาสนาถูกแต่เพิ่งมาไว้แต่การตีความประเมินคุณค่ามองย้อน กลับไปลักษณะดังกล่าวเป็นการไม่ให้ความยุติธรรมกับยุคกลางนัก อย่างน้อยการแบ่งส่วนประวัติศาสตร์ออกเป็นยุคต่างๆยุคกลาง คือยุคที่มีความยาวนานที่สุดเป็นยุคกลางที่มีความน่าสนใจในตัวของตัวมันเองพัฒนาการและระยะเวลาประมาณ1ศตวรรษทำให้ยุคกลางคือแหล่งกำเนิดและบ่มเพาะและ ความเจริญรุ่งเรืองของอารยธรรมคริสต์ไบเซนไทน์อาหรับและอิสลาม ความพยายามในการประสานความรู้ทางโลกกับศาสนาผ่านการเชื่อมโยงทางคัมภีร์ไบเบิล งานทางปรัชญาของเพโตรและอริสโตเติล ผ่านผลงานของนักบวชเริ่มมาตั้งแต่ต้นคริสตศตวรรษจนถึงปลายยุคกลางทั้งออกัสตินและอาควินัส ผ่านความขัดแย้งและการแย่งชิงอำนาจและความชอบธรรมในการปกครองระหว่างผู้นำศาสนจักรกับอาณาจักร คือที่มาของความรู้ในทางเทววิทยาและปรัชญาการเมืองยุคกลาง ปรัชญาการเมืองยุคกลางเริ่มเป็นระบบและรายละเอียดซับซ้อนมาจากผลงานของออกัสติน อธิบายสถานะที่สูงกว่าและเหนือกว่าของนครพระเจ้ากับนครมนุษย์เนื่องจากฐานะมนุษย์ในเรื่อง เทนและการเรียน ความเรียนใจให้ความรู้ร่วมกันในความต้องการทางร่างกายไม่สนใจเรื่องจิตวิญญาณเป็นส่วนที่ดี อีกทั้งเรื่องของบาปดั้งเดิมทำให้มนุษย์ เกิดความทุกข์ยากลำบากในการดำเนินอยู่ณนครมนุษย์ไม่อาจเป็นมนุษย์ให้มนุษย์มาถึงชีวิตที่ผู้นำหรือรัฐบาลมีหน้าที่ความรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาไม่ให้มนุษย์ประพฤติตัวชั่วร้ายไปจากธรรมชาติ ในด้านที่เลวแต่การมีอยู่ของผู้ปกครองเพียงเพื่อควบคุมไม่ให้ผู้คุมผู้คนทำสิ่งที่เลวร้ายต่างกัน รัฐบาลไม่เต็ม หน้าทำหน้าที่ ในด้านการยกเลิกระดับจิตวิญญาณแม้จะมีความพยายามประพฤติดี ยกระดับตัวเองไปให้พ้นจากกิเลสความชั่วร้ายของมนุษย์ที่สร้างขึ้นมนุษย์สร้างขึ้นมาแต่ความพยายามของมนุษย์ก็สมเพชไม่อาจบรรลุผล นครของมนุษย์จึงเป็นเพียงทางผ่านของพระเจ้าที่ทำหน้าที่ยื่นมือมาช่วยมนุษย์เพื่อให้พ้นจากความ ทุกข์ในนครมนุษย์ให้มนุษย์เข้าสู่นครพระเจ้าในฐานะรูปแบบการปกครองที่ดีที่สุด คริสตศาสนาได้รับอิทธิพลมาจากศาสนายูดาห์ อารยธรรมกรีกโบราณ อารยธรรมโรและอารยธรรมโรมัน ตั้งแต่คริสตศาสนาสามารถสถาปนาสร้างจนเป็นเสาหลักทางความรู้ที่มีความ ทั้งที่สำคัญทั้งทางยุโรปและของโลก ความรู้ทางศาสนาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทรงอิทธิพลอย่างลึกซึ้ง ต่อโลกทัศน์และผู้คนในทางประวัติศาสตร์ จริยศาสตร์ ศีลธรรม และแนวคิดทางการเมือง นับตั้งแต่ต้นยุคกลางเป็นต้นมา ความคิดของนักเทววิทยาและอำนาจ อิทธิพลของคริสตจักรได้เข้ามาผสมผสานกับความรู้ทางด้านปรัชญา ทำให้ ปรัชญาการเมือง มีส่วนผสมของศาสนาปรัชญาการเมือง ยุโรปในปลายยุคกลางและสมัยใหม่ ยุคปฏิรูปศาสนามาจนถึงยุคแสงสว่างทางปัญญา หากไม่มีความคิด ที่เห็นต้องพ้องกัน ก็ต่อต้านวิพากษ์อำนาจ อิทธิพลของคริสตศาสนา ศาสนจักรที่มีต่อความคิดของผู้คน สังเกตได้จากผลงานของนักปรัชญาการเมืองคนสำคัญ เช่น มาซิลิอุส แห่งเปตัว ลูเทอร์ อริสมุส มาเคียเวลลี ฮอบส์ รุสโซ จอห์น ล็อก สปิโนซา มาร์ก เฮเกล ไปจนถึงนิเซอร์ ปรัชญาการเมือง ยุคพัฒนาการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ความขัดแย้งระหว่างอำนาจศาสนจักรและอาณาจักรมายุติลง เมื่อยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ อำนาจในการควบคุมที่อยู่ในมือของศาสนจักร ได้เริ่มถ่ายโอนมาอยู่ในมือของผู้ปกครองอาณาจักร ในยุคกลางการปกครองในรูปของนารารัตติกะ กระจายอยู่ในทุกพื้นที่หลายแห่งของยุโรป ควบคู่ไปกับการฟื้นตัวของความรู้ศิลปวิทยาการในด้านต่างๆ มีความแตกต่างและความหลากหลายออกไปจากยุคกลางเห็นได้ชัดเจน การกลับ ไปหาความเจริญรุ่งเรืองของอดีต มรดกและความรู้ศิลปวิทยาการของกรีกและโรมัน มีผลต่อพัฒนาทางการแนวคิดที่ ทรงพลังมีอิทธิพลต่อยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ คือแนวคิดมนุษยนิยม สร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโลกทัศน์ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล กับตัวเอง และผู้คนรวมไปถึงสังคมในการเมืองวงกว้าง แนวคิดทางปรัชญา วรรณคดี ศิลปะ เศรษฐกิจ และสังคมการเมือง ช่วยทำให้ฟื้นฟู วิทยาการยืนอยู่บน ยุคที่เป็นยุคที่มีความน่าสนใจ นับเป็นยุคที่สมัยที่ดีอีกยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ความพยายามในการสร้างการปกครอง เป็นอิสระจากอิทธิพลของศาสนจักรคือที่มาของปรัชญาการเมืองยุคศิลปวิทยาการ พิจารณาจากผลงานของแมสซิลิฟูโพดาดังเด และมาเคียเวลลีคือประจักษ์พยานที่มอบอำนาจความชอบธรรมในการปกครองตนเองให้กับผู้นำทางอาณาจักร นอกจากนี้ยังมีปัจจัยเรื่องการปกครองตนเอง การครองอำนาจที่เป็นเอกภาพ ความรู้ในการสร้างรัฐ การธำรงรักษารัฐและอำนาจของตัวผู้ปกครองไว้ ทำให้ผู้ปกครองเองสามารถเข้าใจในการพิจารณาจนเป็นฐานะเป็นเจ้าผู้ปกครอง การใช้อำนาจกุศโลบายในต่างๆ ในทางการเมืองการปกครองกับคนรอบข้าง ประชาชนผู้ได้การปกครองอำนาจ เพื่อให้ตนเองรักษาอำนาจและรอดพ้นจากศัตรูทางการเมืองทั้งภายในแผ่นดินแดนและการคุกคามจากนอกดินแดน ซึ่งปรากฏอยู่ในสำคัญที่สำคัญคือ The Prince ของมาเคียเวลลี